มันบ่แม่นหญ้าเด้นี่เด้
ผักบ่
เอาผักหญ้าควายแม่นบ่
8,000 พุ่นน่ะ
อย่าปลาควาย
เออหญ้าผักควายบ่ เอา ให้เจ้าไปซุปนี่
เอาจักอัน
8,000บ่
8,000 กีบ
บ่แม่นหญ้าเนาะแม่เนาะ คือว่ามีหญ้าโพด
เอาสองอันก็ได้ไหมสองอันน่ะ อันเดียวยันบ่พอ
เออเปิดมาหยุบลง
มันยุบเลย
ปากแซ่บเด้
บ่เขาอัน
ปลาในประเภทลาบนะ นี่ไข่เลยปลาช่วงนี้จะไข่เด้พี่น้องไข่หมดแล้วนี่ หาเลาะมาก่อน สบายดีมาสุขุสุคนมื้อนี้ก็พาบ่าวสอนออนทัวร์มาตลาด เปิดใหม่เนาะ จะเบิ่ง อันสัตว์ เนาะออกหลายล่ะเป็นอึ่งเป็นกบเป็นเขียดคือสิหลายเนาะตลาดตัวนี้ขึ้นกับดอนป่าไม้พี่น้อง ตลาดแคมทางเนาะ อยู่ทางไกลวงเวียนมาเนาะ บ่าวสอนไปฝากรถ สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งว่าสิมีหยังแน่เนาะตลาด ดอนป่าไม้นี่เข้าไปเบิ่งเขาเป็นตลาดเกิดขึ้นใหม่ๆพี่น้องเฮา รถก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าตลาดนี้เป็นตลาดใหม่เนาะเกิดขึ้นแคมทางเพราะว่า พาเพิ่นเข้าตลาดมื้อนี้พี่น้องอยากเบิ่งตลาดใหม่ว่ะตลาดนี้ก็ เกิดขึ้นนานแล้วเนาะ แต่ว่ามันสิมีหยังแหน่เฮาสิพาพี่พาน้องเข้าไปเลาะเบิ่ง หลายพอสมควรพี่น้อง โอ้มาพี่เลยเนาะแม่ค้านี่ หลักสามก็เอาเนาะอยู่พี่ก็เอาเนาะ ขายหยังฮะ หลักสามย่าแล้วบ่ ยังอยู่บ่ หลักสามก็คืออัน ไปถ่ายคลิปเมื่อวานเมื่อก่อนบ่เห็นเจ้าเด้อ เลาะซื้อปลานี่นะนี่นะ เลาะซื้อปูซื้อปลานะเพิ่นนี่บ่ ปลาน้ำคลองบ่
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
อึ่งพี่น้อง
เลือกเอาตัวใหญ่
อึ่งเผาเด้นี่เนาะ
อึ่งเผาแม่นเลย
อึ่งเผาเนาะ
เอา
หลายหลายหลาย ตลาดนี่มะม่วงก็หลายพี่น้อง มะม่วงไข่กำลังระบาดเดี๋ยวนี้ โอ้ตลาดแนวกินหลายพี่น้อง ปลาน้ำคลองบ่หรือว่าเห็ดกระตั้นเนาะเครื่องธรรมชาติหลาย สมพอบ่สอนอยากมาเนาะ กิโลเท่าไหร่ปลา
50,000
50,000 ปลาน้ำคลองกำลังขึ้นเนาะ ปลาปากแซ่บเลย
บ่เขาบ่นี่
ปลาอันนี้ประเภทลาบนะ นี่ไข่เลยปลาช่วงนี้จะไข่เด้พี่น้องไข่หมดแล้วนี่ หาเลาะมาก่อน
เอาเท่าไรแม่
นั่นน่ะก็เจ้าสิเบิด
เอาไปเหยียบไก่เจ้าเหยียบไก่
เอาอันหนึ่งไว้
โดยเพราะว่าเอามาตื้มแค่นี้เอามาใส่ถุงเขาก็ได้
เออเพิ่นกิน
จักคือจบใช่ปะ
ช่วงนี้เพิ่นกินแต่ผักแล้ว <laughs> เพิ่นมักผัก
เออ กินผักมาผิวนี่อันใด
เออเน้
กินซีน
นผัก เน้นผักเป็นหลัก
ตุ้ยเหรอ
ไอ เอาช่อง5,000ก็ได้หรอวะ
มีป่าทั้งนั้น
จาก 8,000 รุ่นละ3,000เอา
สารบ้านเฮาเนาะสารบุญสารเนาะไข่มดแดง
เป็นยัง
เอาไม่ต้มแบบนี้
เอาบ่หน่อไม้ มิมตัวมิมนะฮะ ตัวมิมหังมิม
บ่เลาะเบิ่งเฮ็ด
ก็หมกเผ็ดจานเท่าใดเด้อหมกเผ็ดนี่เนาะ เผ็ดเอาแล้วบ่บ่สอนเผ็ดมีแล้วบ่ 10,000เพิ่นมีแล้วนะ
ว่ายังมุ่ง3 โลแล้วเมื่อมื้อแรก โอ้ยมาเดี๋ยวนี้เลยลูกเอ้ยหาเขามาฮอต
โอ้กบนาเฮาเด้อพี่น้องอันนั้นบ่แม่นกบเลี้ยงนะนี่ อยู่เป่านี่ก็มีกบ
เอาผักหญ้าควายแม่นบ่
8,000 บ่น่ะ
อย่าประควาย
เออหญ้าผักควายบ่ เอา ให้เจ้าไปซุปนี่
เอาจากอัน
8,000บ่
8,000 กีบ
บ่แม่นหญ้าเนาะแม่นะ คือว่ามีหญ้าโพด
เอาสองอันก็ได้ไหมสองอันน่ะ อันเดียวยันบ่พอ
เออเปิดมันหยุบลง
มันยุบเลย
เน้นแต่ผักได้นี่
เอาไปซ่อมตื้มบ่
บ่ซ่อมก็ได้
เฮาต้มแล้วซุปรสบ่
เออ สุกรส นึ่งเอาก็ได้
ผ่านแล้ว
ขอบใจขอบใจ
โอ้อึ่งเผาได้นี่เด้ นี่ จะหาเห็นอึ่งเผาได้กินแต่อึ่งย่างปีนี้
แท้อยู่นี่
ฮะ
อึ้งไม่ไข่บ่
ไม่ไข่นะอึ่งเผา
อ๋อจัดบ่จักโล
โอ้ยจะกินแล้ว เจ้าสิเอาไปกินบ่เจ้ากินไม้ปีแล้วบ่
บ่ โลจักแสนวะ
จักแสนหนึ่ง 250,000
250,000อ๋อ
250,000ได้อึ่งเผาอึ่งย่างบ่ฮอดดอกอึ่งย่างค่อยซื้อเลยอึ่งย่าง
อึ่งเผา ผู้สาวก็กินอึ่งเนาะ
โอ้ของแซ่บเลยนี่
<laughs>
ที่ว่าผู้สาวบ่กิน
โอ้ตลาดอัน น้อยเฮาเนี่ยตั้งคนหลายเนาะพี่น้อง
แกมเหล้าขาว
เพราะว่าเครื่องสัตว์ป่าก็หลายเป็นกบเป็นเขียดหลายกว่ารักษา
อันมีโอนบ่ มีโอนบ่
กบ โอ้โต
ครึ่งโลกะ มีบ่ให้มันซีมันจะติดใจเจ้าก็ได้
โมกันยังบ่ปานเลยเฮ้ย
วางคักเลย
จานเท่าไหร่
จานละ10
จานละ10,000
จาน10,000บ่
ทุกเลย หาก็กินมาวันนี้กินเนาะ
เอา ซื้อไปตอนหลานนะเขาซื้อให้เจ้า
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
เอาจานนี้บะ
เอาให้เราจานนะ
อ้าว
แหกมาแน่
มาซื้อให้ข่อยบ่
ซื้อให้เราไปตอนหลานนะ
อันนั้นทั้งเขียดทั้งอึ่งเลยคอยขาย40 พัน
ตื้มแล้วบ่
ซื้อให้เจ้าเจ้าซื้อให้ข่อยบ่
โลปลายแล้วนี่
<laughs> ตื้มแล้วบ่
โลนึงขีด
มะม่วงแก้วบ่
บ่หมูอองร้อง
อึ่งอย่างบ้านเฮา
เอาซื
มะม่วงอองร่อง้
ออันให้เพิ่นไปตอนหลานนะ
ม่วงอองร่องบ่
แม่นแหละ
โอ้ปลูกเองดิ
มะม่วงไข่กะทินี่บ่ซื้อบ่
โอ้ครับเลย
โม่ไข่มี <laughs> สาวเขาจะไปขาย
บ่แล้วไข่ตัวพี่ตัวนี้แซ่บได้
ฮะ
อันนั้นไข่น้อยอันนี้ไข่ใหญ่
คนละไข่เนาะ ไป เอามาน
ขอบใจขอบใจ
อ๋อทางมิ่ม
โอ้หังมิมใหญ่เนาะหัง ลังนึงเท่าไหร่วะนี่
ลังหนึ่ง70
70,000เป็นหัวน้ำมาแล้วพอสอนมาไปแล้วเนาะ 70,000
ซื้อแม่ไปก็เอิ้นเอา
<laughs> มันก็คือสิบ่ซื้อแล้ว
ไอ้อยากไม่ทอนไปแซ่นะบ่
โอ้อาหารบ้านเฮาเนี่ยตั้งหลายพี่น้องหอยเป็นผักเป็น ตลาดนี่นะคักเด้เครื่องป่าของดงหลายเป็นผัก อันนี้ก็ซุปผักลองเบิ่งหน่อยกินซุปผักลองเบิ่ง
เอาเบิดแต่ก็บ่ได้
เพิ่นคนบ่หลาย
เท่าไหร่นี่ อันนี้ส้ม อันนี้ส้ม
งามมาเลย
โอ้ย
งามก็ไม่ค้า
เอาบ่ไล่แล้วมันบ่ได้แพง
3 กอง 50
เออ
ได้กินอยู่อันนี้เป็นแย่อยู่
แย่เองเนาะ
เออแย่เองแต่ช่วงนี้มันเป็นไข่เป้งมาแล้วเนาะ
เออมันจะเป็นแม่นะยาม
อ่า <laughs>
ไปเดือ ไปที่ไหน ไปตาเขาเบื่อวะ
จังวะ น้อยกว่า
ตากระเบือ ดูสดๆเลย
ไปกลับทางเก่า
ไป
ย่างไปเดียวอยู่
มาคอแลนบ่จักน่ะ มันมาแง้วมันสิใหญ่กว่ายามมาคอแลนเนาะ
ง่าย
เออมาแง้วน้อย
เมื่อเวียดจะเมียกันมาแล้ว 25,000 อันนี้ซื้อก็ซื้อแต่ละโอน
เอาเราบ่
น้อย
อ้อยโอ้อ้อย แกงได้เนาะ
หน่ออ้อยบ่
ได้แหละ แซ่บได้
โอ้หน่ออ้อยก็ แกงเอาบ่แบบแกงหน่อไม้นี่บ่น่ะ
เออ แกงเหล้าแกงอันนั้น
แบบแกงหน่อเหล้าหน่อไม้บ่ได้ลองมั้งเนาะ
ไล่สดไปเรื่อยๆแหละ
เออตลาดน้อยมันไม่สีวิไล ตลาดเปิดใหม่เนี่ยเครื่องกินหลาย
ห้อยจูบได้
อันนี้หอยจุกหอยจุกหอยยังมีมาทุกอย่างสิว่าล่ะ รักษานี่บ่จะค่อยมีหลายปานใดแต่ใครเพิ่นมุ่งใหม่นี่
ไม่ผ่านเบียดมันก็จองไว้
มันคนลาวก็บ่อยากหลายเข้าไป จีน่ายบ่จีหล่อ
จิล่อเลย
20,000 จีหล่อ โอ้
พอดีแก้วนึง
ครอบครัวน้อยก็แม่น
สดๆเลยนะครับ แล้วก็ปิดจากต้นเนาะ มากันเลยนะ
กว้างอยู่พี่น้อง ตลาดบ้านใหม่ศรีวิไลเฮา พาพี่พาน้องเลาะเต็มอิ่มเลยมื้อนี้ เครื่องป่าของดงนี่ถือว่าหลายแบบธรรมชาติเด้เนาะ หลัก 3 นี่บ่ค่อยหลายปานใด ไปเมื่อวานนี่นะ ที่เพิ่นมาอยู่บ้านตลาดบ้านใหม่ศรีวิไลแล้ว สิพาพี่พาน้องกลับได้บัดนี้ ติดแคมทางตลาดบ้านใหม่ศรีวิไลนี่ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย พาบ่าวสอนออนทัวร์เพิ่นมาตลาดมาซื้อแนวกินเนาะ คลิปหน้าคลิปใน วิดีโอหน้า วิดีโอน้อย พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเฮา ฝากเข้าไปติดตามไว้เนาะ ไปทางใดก็สิได้ไล่ให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง ไปก่อน